สวัสดีครับทุกคนครับผมจะลงเที่ยวครับผมวันนี้ก็ จะพาทุกคนนะครับผมมาเที่ยวครับ ก็ต้องขอโทษนะครับที่กระจก ค่อนข้างที่จะขุ่นมัวนิดนึงนะครับผมเพราะว่าระหว่างเดินทางมานะครับ ก็มีแมลงอะไรบินเข้ามานะครับผมก็ชนก็ กลายเป็นอย่างที่เห็นนะครับผม ก็ตั้งใจไว้ว่า จะทำความสะอาดให้สะอาดสดใสตรงกระจกรถเนี่ยนะครับผม ก็มาถึง จุดที่เรียกว่าแบรนด์สันแล้วนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นทาง ที่จะเข้าแบรนด์สันครับผมรัฐมิสซูรีครับผมก็จะเป็น ภูเขาตอนนี้ภูเขาใบไม้ ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับทุกคน ที่สำคัญก็คืออยากจะให้ทุกคนเห็นใบไม้เปลี่ยนสีครับ เนี่ยครับสวยงามเลยทีเดียวครับผม เปลี่ยนสีเยอะมากๆเลยครับผม ปีนี้โชคดีหน่อยครับที่มาตรงช่วงเวลา ที่เจอต้นไม้เปลี่ยนสีครับนี่ครับ ถนนสวยงามมากๆเลยครับ ตัดผ่านช่องเขานะครับผม สวยงามเลยทีเดียวครับที่แบรนด์สันรัฐมิสซูรีครับผม ก็จะมาที่นี่ประมาณปีละครั้งครับผม ก็มาพักนี่ฮะก็จะ การทำถนนนี่จะมี ไม้กางเขนใหญ่ยักษ์เลยนะครับผมผ่านมาเมื่อกี้นี้ครับผม ก็จะมีช่องตรงนี้นะตัดผ่านเขานี้นะครับ ก็จะมีร่องรอยการทำถนนนะครับผมก็สวยงามมากๆเลยครับผมกลายเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งนะครับผม ชื่นชม ใบไม้เปลี่ยนสีมากๆเลยครับผมก็จะมีความสุขมากๆนะครับผม เพลินเลยครับผมเพลินฮะ มาทีไรก็ จะมาช่วงตุลาครับผมทุกคน เดือนตุลาช่วงนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณ20ตุลาครับผมก็ เป็นช่วงที่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับผม ยิ่งถ้าเป็นต้นเมเปิลนะครับเขาก็จะเปลี่ยนสีแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยครับผม ถ้ามีพืชตระกูลเมเปิลนะครับทุกคนที่เห็นอยู่นู่นก็คือเป็น หอคอยนะครับผม หอคอยที่ชมวิวนะครับผม เหมือนหอเขาเรียกว่าอะไร tower อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกคน นี่ครับผมก็นี่ครับเห็นวิวนู่นครับ ตัวเมือง downtown แบรนสันครับผมก็จะมี ของเล่นอะไรเยอะแยะครับผมก็จะเลี้ยวเข้าแล้วครับผม ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้าที่พักแล้วครับผมก็จะเป็นชื่อว่า Stormy Point ครับผมก็ทุกคนเห็นไหมครับข้างหน้าครับผม เป็นบ้านนะครับไม่ใช่อะไรนะครับผมเล็กๆเรียงรายอยู่ตรงหุบเขานั่นนะครับผม ก็จะเป็นบ้านนะครับทุกคน ก็จะพาทุกคนไปชมเลยนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างครับ นี่นะครับข้างบนก็จะเป็นตึกที่เป็นสีๆนั่นก็จะเป็นเขาเรียกว่านานทัก เป็นอีกของเจ้าหนึ่งครับผมที่เป็น ติดหลังๆแล้วก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับผมดูบ้านทรงสวยไหมครับทุกคน สวยงามมากๆเลยครับผมบ้านทรงนี้นะครับเหมือน cottage สไตล์ cottage เลยครับผม ก็จะขับลงไปนะครับผม ลงมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีนี่ครับต้นเมเปิลนะครับทุกคน ต้นเมเปิลนะครับผมนี่ครับ เขาจะเปลี่ยนสีแบบ แดงชัดแจ๋วครับผมก็จะเหลืองก็จะเหลืองเลยนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไมสีเขาไม่เหมือนกันนะครับบางอันก็สีเหลืองบางอันก็สีแดงครับผม ก็จะเป็นช่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสีเนาะนี่ก็จะขึ้น มาสู่ที่เช็คอินแล้วครับผมก็จะเป็นใบไม้เปลี่ยนสีตามภูเขานะครับผม ก็จะขึ้นมาที่ reception ก่อนครับผม นี่ครับ reception ก็เป็นตึกอยู่ข้างหน้านะครับผม ก็จะเป็นเหมือนค่อนข้างจะเป็นรีสอร์ทนะครับผมก็มีรถที่จะมารอเช็คอินตอนบ่าย4 โมงนะครับผมทุกคน ถ้าจะเช็คอินนี่คือต้องรอตอน4 โมงครับหลัง4 โมงไปแล้วส่วนใหญ่จะเป็นแนวนี้นะครับผม เช็คอินที่อเมริกานี่ครับผม บรรยากาศสวยงามมากๆเลยครับผม ต้นไม้ บรรยากาศนะครับรอบๆบ้านนะครับผม นี่ครับผม สวยงามครับรูปทรงตึกแต่ละบ้างแต่ละหลังแต่ละหลังครับผม สวยงามน่าอยู่นะครับโทบี้ก็จะเข้าห้องนี้แล้วครับ บ้านพัก78นะครับทุกคนไปชมกันเลยนะครับ ไปชมกันเลยครับผม นี่นะครับ ก็ จะมีห้องใหญ่ห้องเตียงนอนจะมีประมาณ4ห้องครับผม นี่ครับก็จะลองขึ้นไปชั้นแรกชั้น2ก่อนแล้วครับชั้น3นะ ชั้น3ครับผมชั้น3ก็จะ ต้องเดินขึ้นเนี่ยครับ เดินขึ้นชั้น3ก่อนนะครับทุกคน ข้างล่างนะครับผมก็จะเป็น reception ห้องโถงครับก็จะมีเตียงนอนครับชั้น3ครับผม สวยงามครับเตียงก็สวยคันทาสีมันก็สวยๆนะครับ ตะมุตะมิครับทุกคน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวมครับผมทุกคนข้างบนนะครับ ห้องน้ำรวมก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง ห้องนอนมี2ห้องด้วยกันนะครับห้องนอนข้างบนครับผม สวยงามเลยทีเดียวครับผมห้องเตียงสีสวยมากๆครับผม พื้นไม้ครับผมจะเป็นพื้นไม้ครับ แล้วลองลงไปข้างล่างอีกครับผม ลองลงไปชั้น1ครับผมชั้น1จะอยู่ด้านล่างสุดครับผม ซึ่งเขาจะสร้างตามไหล่เขาเลยนะครับผม ก็จะเป็นที่เล่นเกมนะครับผมมีโซฟา ที่เล่นเกมให้นะครับผมก็สวยงามเลยทีเดียวครับผม โดยเฉพาะใครแบบมาเป็นกลุ่มเป็นสนุกสนานนะครับข้างล่างก็จะมีจอทีวี1จอครับผม ก็จะมี เตียงนอนเป็นเตียง twin นะครับผมดูสิครับก็เป็นเหมือน Pirate of Caribbean เลยครับแต่งห้องนะครับผมสวยงามมากๆเลยครับผม สวยงามเลยทีเดียวครับ สวยงามมากๆครับผม เป็น Pirate of Caribbean เลยนะครับผมดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำข้างล่างก็จะเป็นพื้นปูนเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับผมก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ครับผม การทาสีก็สวยงามเลยทีเดียวครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นใหญ่มากๆเลยครับ เป็นส่วนตัวเลยนะครับผม <laughs> ทั้งชั้นเลยนะครับผม ทั้งชั้นเลยส่วนตัวเลยนะครับ มีห้องนอนห้องนั่งเล่น โทบี้ก็ชอบอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ยอมขึ้นข้างบนแล้วครับผม ก็คือมันจะมีห้องที่ว่ารวมคือให้หมาเข้ามาพักได้นะครับผม ก็จะมีแยกครับผม นี่ครับ สวยมากๆนะครับผม ก็จะมีเครื่องซักผ้าให้ครับ ตู้อบ เครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้อบนะครับผม ปกติเขาจะมีน้ำยาซักผ้าให้ด้วยนะครับผม สักหนึ่งครั้งวิวข้างนอกนะครับ ระเบียงครับผม ระเบียงก็จะสวยงามมากๆครับผมข้างนอกนะ อันนี้จะเป็นชั้นล่างสุดนะครับผมก็จะเป็นมองออกข้างนอกเป็นระเบียงต้นไม้สีสันสวยงามครับผม โทบี้ก็ไปนำก่อนเลยนะครับผมเปิดตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับโทบี้